สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็รวมไปถึงนักลงทุนทุกท่านนะครับทาง Nation TV ช่อง 22 รวมไปถึงในระบบดาวเทียมและ True Vision ช่อง 32 ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Stop Loss จุดหลงทางในตลาดหุ้นภาคเย็นวันนี้วันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคม 2557 อยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะครับกับบรรยากาศวันศุกร์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมในช่วงที่เรายังคงรอดูสถานการณ์ในเรื่องของความชัดเจนหลังจากนี้หลังจากที่มีการคุมอำนาจทางทหารซึ่งมีการส่งสัญญาณในทิศทางที่ดีขึ้นกับการผลักดันในด้านของทางเศรษฐกิจต่างๆนะครับที่มีการเรียกประชุมแล้วก็หารือโดยเฉพาะการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้สามารถขับเคลื่อนได้หลังจากนี้ไปรวดเร็วหลังจากที่มีการหยุดชะงักก่อนหน้านี้ต้องรอเวลากันมาสักระยะหนึ่งนะครับฉะนั้นบรรยากาศตั้งแต่หลังจากที่มีการออกมาตรการต่างๆในการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาแล้วความเชื่อมั่นโดยเฉพาะนักลงทุนภายในประเทศดูเหมือนจะเป็นการส่งสัญญาณในแรงบวกนะครับเพราะว่าส่งผลให้ตลาดหุ้นไทยยังคงมีการปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและวันนี้ก็ยังคงมีการปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันฉะนั้นผมพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันสำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้ว่ามีการปรับเปลี่ยนมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยตั้งแต่ช่วงเช้าครับมีการปรับเปลี่ยนวันนี้อยู่ในแดนบวกตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับโดยสามารถเปิดตลาดขึ้นมาตั้งแต่ 1,408 จุดที่มีการปิดไปเมื่อวานนี้วันนี้กระโดดขึ้นมาสามารถยืน 1,400 ประมาณ 14 จุดได้ขณะที่ทั้งวันนะครับวันนี้ดัชนีหุ้นไทยพยายามที่จะมีการปรับบวกขึ้นเรื่อยๆและวันนี้ขึ้นไปทดสอบโดยเฉพาะแนวต้านด้านบนยังไม่สามารถผ่านไปได้คือ 1,420 จุดครับวันนี้ขึ้นไปสูงสุด 1,419 จุดบวกขึ้นมาถึง 11 จุดครับในขณะที่ล่าสุดตอนนี้ตลาดกำลังจะปิดแล้วยังคงยืนอยู่ที่ประมาณ 1,419.16 จุดนะครับสามารถบวกมาได้ประมาณ 10.65 จุดส่วนมูลค่าการซื้อขายถ้าคุณผู้ชมสังเกตในช่วงตลอดระยะเวลาที่ทั้งหมดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่ามูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยไม่เคยต่ำกว่า 30,000 ล้านและดูเหมือนว่าจะเฉียด 40,000 ล้าน 50,000 ล้านเข้าไปเกือบทุกวันวันนี้ยังเป็นอีกหนึ่งวันครับที่มีมูลค่าการซื้อขายค่อนข้างสูงครับวันนี้ซื้อมาถึง 46,000 กว่าล้านบาทครับซึ่งสัญญาณการปรับบวกขึ้นแบบนี้ยังไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้าก้าวเข้าสู่ในช่วงสัปดาห์ใหม่โดยเฉพาะเป็นเดือนมิถุนายนแล้วตลาดหุ้นไทยจะสามารถไปต่อได้หรือไม่แต่ในภาพรวมของสัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าการผลักดันให้เซ็นเด็กไทยสามารถพยายามยืนขึ้นไปเหนือ 1,420 จุดจะยังไม่สามารถทำได้ฉะนั้น5อันดับหลักทรัพย์วันนี้ดูเหมือนว่าส่วนใหญ่ก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันกับการที่มีแรงซื้อขายสุทธิมาเยอะขนาดนี้พาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันนะครับ5อันดับหลักทรัพย์มีการปรับบวกมากขึ้น มากน้อยขนาดไหนครับ KTB ครับยังคงมีการปรับบวกเพิ่มขึ้นวันนี้บวกขึ้นมา 30 สตางค์ครับล่าสุดยืน 18 บาท 90 สตางค์ยังคงได้รับในเรื่องของอานิสงส์นะครับจากการที่มีการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับส่วนขณะที่กลุ่มรับเหมาก่อสร้างวันนี้เรายังเห็น ITD ตามมาเป็นอันดับ 2 ครับปรับบวกขึ้นมา 20 สตางค์ล่าสุดยืนอยู่ที่ 4 บาท 68 สตางค์ครับ อันดับ 3 ตามมา BGH นะครับในกลุ่มของโรงพยาบาลกรุงเทพยังคงได้รับแรงอานิสงส์จากการที่ควบในการซื้อโรงพยาบาลใหม่อีก 3 โรงพยาบาลนะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมา 20 สตางค์ล่าสุดยืน 16 บาท 60 สตางค์ครับสเต็กวันนี้ยังคงมีการปรับย่อลงมาเยอะพอสมควรนะครับวันนี้ย่อลงมา 60 สตางค์ครับล่าสุดยืนอยู่ที่ 21 บาท 90 สตางค์ส่วนปตท.ครับหลังจากที่มีการปรับร่วงลงมาก่อนหน้านี้รับข่าวในเรื่องของการเปลี่ยนบอร์ดของรัฐวิสาหกิจนะครับยังส่งผลให้ปตท.มีการปรับลดลงอย่างต่อเนื่องหลังจากที่หลุด 300 บาทล่าสุดวันนี้ปตท.เห็นแรงขับเคลื่อนโดยเฉพาะการปรับบวกขึ้นมาวันนี้บวกขึ้นมา 4 บาทครับยืน 297 บาทครับ ไปดูหุ้นในตลาดภูมิภาคเอเชียกันบ้างนะครับหลังจากที่ตลาดในบ้านเรามีการปรับบวกเพิ่มขึ้นในภูมิภาคเอเชียดูเหมือนว่าจะมีการปรับลดลงเกือบจะทุกตลาดนะครับมีเพียงแค่ตลาดเดียวคือห่างเซ็งฮ่องกงที่มีการปรับบวกได้ซึ่งห่างเซ็งฮ่องกงวันนี้ปรับบวกได้ 79 จุดครับในขณะที่ตลาดของญี่ปุ่นอย่างนิเกอิมีการปรับลดลงไป 49 จุดครับสเตรทไทม์สิงคโปร์ปรับลดลงมา 1.95 จุดส่วนตลาดหุ้นไต้หวันปรับลดลงมา 33 จุดครับจาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียนะครับมีการปรับลดลงมา 47 จุดครับคอมโพสิตตลาดหุ้นมาเลเซียนะครับปรับลดลงมา 3 จุดครับสำหรับตลาดหุ้นโซลยังคงปรับลดลงอย่างต่อเนื่อง 17.30 จุดครับฉะนั้นจะเห็นได้ว่านะครับช่วงนี้ตลาดหุ้นในภูมิภาคบ้านเรายังคงมีการปรับลดลงอย่างต่อเนื่องในขณะที่ตลาดบ้านเรามีการปรับบวกแบบนี้สัญญาณต่อไปก้าวเข้าสู่สัปดาห์หน้าจะต้องมีการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรบ้างที่สำคัญก้าวเข้าสู่เดือนใหม่แล้วด้วยอย่างมิถุนายนจะต้องระมัดระวังเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าและปัจจัยในบ้านเรายังคงเป็นปัจจัยที่หลายคนยังต้องจับตาหรือไม่เดี๋ยวมาพูดคุยพร้อมกันนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับคุณประกิตสิริวัฒนเกตครับสวัสดีครับคุณประกิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
มองจากภาพรวมของสัปดาห์นี้เรายังคงเห็นการปรับบวกเพิ่มขึ้นต่อเนื่องถ้าข้ามไปดูสัปดาห์หน้าขึ้นเป็นเดือนใหม่แล้วยังคงมีปัญหาอะไรที่ยังคงต้องกังวลอยู่ไหมครับ
เบื้องต้นเนี่ยผมมองว่าตอนนี้สถานการณ์การเมืองบ้านเราค่อนข้างสงบเรียบร้อยนะครับสิ่งที่เราต้องระวังก็คืออย่างเช่นอาจจะต้องดูว่ามีเหตุการณ์ความรุนแรงอะไรไหมถ้าไม่มีก็โอเคไม่มีอะไรนะครับ
ครับ ครับ
โดยเบื้องต้นเนี่ยตลาดก็ยังอยู่ภายใต้ความคาดหวังนะครับเรื่องของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของทางภาครัฐนะครับซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะยังมีข่าวมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ส่วนนักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยก็มองว่าขายไปเยอะแล้วแล้วน่าจะขายน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับแรงกดดันจากต่างชาติที่มีต่อหุ้นไทยก็จะไม่ค่อยมากนักนะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังเชื่อว่าตลาดหุ้นบ้านเรายังมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นหลังจากที่ laggard แล้วก็เคลื่อนไหวได้ช้ากว่าหุ้น emerging market ในภูมิภาคเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
ก็ยังเชื่อว่าเราน่าจะปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องได้นะครับก็มองว่าสัปดาห์หน้าเราน่าจะมีโอกาสขึ้นไป test 1,421 แล้วก็ 1,426 เป็นอย่างน้อย
ครับ 1,421 ถึง 1,426 นะครับ
ครับครับ
ฉะนั้นถ้ามองดูเรื่องของปัจจัยต่างประเทศ โดยเฉพาะการขายที่มีการปรับลดลง
ครับ
มีโอกาสไหมครับที่ต่างชาติจะเริ่มเห็นสัญญาณการกลับเข้ามาซื้อสุทธิในช่วงเดือนหน้านี้ครับ
ผมว่ายังเพราะว่าตราบใดก็ตามที่ยังใช้กฎอัยการศึกอยู่ต่างชาติยังไม่น่ารีบกลับเข้ามาซื้อ
ครับ
นะครับก็ต้องรอดูว่ากฎอัยการศึกจะมีการเลิกเมื่อไหร่แต่ก็เชื่อว่าน่าจะเลิกในเร็วๆนี้นะครับอย่างน้อยๆอย่างแรกก็สัญญาณการเคอร์ฟิวเนี่ยมันก็ใช้ระยะเวลาสั้นลงสั้นลงนะครับอย่างที่สองเนี่ยผมก็เชื่อว่ากฎอัยการศึกก็จะใช้เวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์นะครับก็น่าจะเลิกใช้ต่างชาติก็มีโอกาสกลับเข้ามาซื้อหุ้นไทยได้
ครับ ครับ ครับแต่ถ้ามาดูในเรื่องของการผลักดันโดยเฉพาะระบบเศรษฐกิจจะส่งผลให้ตลาดหุ้นไทยสามารถไปต่อหลังจากนี้ได้มากน้อยขนาดไหน
ครับ ก็แน่นอนไปต่อแน่นอนนะครับไปต่อแน่นอน
ฉะนั้นระดับที่ยังคงมองไว้ก็คือยังมองอยู่ที่ 1,421 กับ 1,426 จะต้องผ่าน 2 จุดนี้ไปก่อนใช่ไหมฮะ
คือผมมองว่า 1,426 เนี่ยก็เป็นแค่แนวต้านพอเป็นพิธีนะครับก็เชื่อว่าผ่านน่าจะผ่านแล้วก็มีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องได้สูงนะครับ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นโอกาสที่สามารถจะขึ้นไปต่อเราจะมองเห็นแนวต้านใหญ่หลังจากนี้จะโผล่ไปถึงประมาณ 1,480 90 เลยไหมฮะ
ผมมองว่าคงเป็น 1,450 ก่อนในยกแรกนะครับ
1450 นะครับ
ครับครับ
ครับก็คือจะต้องผ่านในจุดนี้ไปก่อนฉะนั้นถ้าข้ามไปดูถ้าเราไม่ดูเรื่องของปัจจัยภายในประเทศปัจจัยต่างประเทศยังมีอะไรที่ยังคงเป็นผลลบอาจจะทำให้ตลาดกดลงหรือมีปัจจัยบวกไหนไหมครับที่ยังส่งผลให้ตลาดบ้านเราสามารถไปต่อได้
ครับ ในส่วนของบ้านเราเองเนี่ยแน่นอนความคาดหวังเรื่องของ การกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐนะครับโดยเฉพาะการใช้งบลงทุนของทั้งปี
ครับ
5758 นะครับโดยการเอามาลงทุนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยมันก็คงเป็นตัวกระตุ้นทำให้กลุ่มก่อสร้างกลุ่มอสังหากลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยมีโอกาสเดินหน้าปรับเพิ่มขึ้นต่อซึ่งมันก็จะเป็นตัวดันดัชนีขึ้นไปได้นะครับก็ถามว่าถ้าเราจะลงทุนในกลุ่มพวกนี้ได้หรือไม่ก็ยังลงทุนได้ครับแม้ว่าจะขึ้นมาเยอะแล้วนะแต่ผมว่ายังลงทุนได้หรืออาจจะเป็นลงทุนหุ้นที่ต่างชาติขายหนักในช่วงก่อนหน้านะครับเพราะว่าถ้าหลังจากกฎอัยการศึกยกเลิกเมื่อไหร่ผมว่าต่างชาติก็ต้องกลับเข้ามาซื้อกลับก็คือพวกหุ้นกลุ่มสื่อสารนะครับ
ครับ ครับ3กลุ่มที่บอกไปสื่อสารขอไปครับก่อสร้างอสังหาและก็กลุ่มแบงค์ที่บอกว่าต่างชาติมีการทยอยขายออกไปถ้าโอกาสที่มีการประกาศยกเลิกกฎอัยการศึกออกไปนี่คือจะส่งผลให้สามารถต่างชาติกลับเข้ามาซื้อกลุ่มนี้ก่อนเลยไหมฮะ
ครับครับ ครับ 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 ใช่ครับใช่ครับ ก็มีโอกาสครับ
ฉะนั้นก็จะถือว่า ครับก็คือมีโอกาสที่กลุ่มนี้ยังคงน่าสนใจ
ครับครับ
ครับฉะนั้นถ้ามองในช่วงนี้เป็นวิธีการลงทุนแบบเก็งกำไรไหมครับหรือว่าใช้ลักษณะเลือกของวิธีการ
ตอนนี้ก็คือเราสามารถซื้อเพื่อลงทุนหรือจะเก็งกำไรก็ได้ครับ
ได้ทั้งสองแบบนะครับ
ได้ทั้งคู่ครับครับ
ฉะนั้นถ้ามาดูเป็นรายตัวครับคุณประกิตครับมีตัวไหนน่าสนใจในตอนนี้ที่สามารถซื้อลงทุนได้หรือแม้แต่การเก็งกำไรได้บ้างไหมครับ
คือถ้าเก็งกำไรเนี่ยอย่างเช่นกลุ่มก่อสร้างเนี่ยอย่างเช่น CK STEC เนี่ยผมว่าถ้าจะซื้อเพื่อเก็งกำไรยังทำได้แต่ว่ามูลค่าพื้นฐานเนี่ยปรากฏว่าเมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันราคาปัจจุบันมันไปไกลกว่ามูลค่าพื้นฐานแล้วนะครับก็อาจจะต้องเลือกเก็งบางตัวเช่นอาจจะไปเก็งในส่วนของหุ้นซินเทคก็ได้นะครับอาจจะไม่ได้รับประโยชน์โดยตรงนักแต่ก็ถือว่าได้
ครับ
sentiment ช่วยเสริมนะครับก็เลือกซินเทคเนี่ยเราสามารถยังซื้อสะสมได้
ครับ
รองลงมาเนี่ยนะครับกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมว่าต้องเริ่มจับตามองคือกลุ่มอสังหานะครับก็อยากจะเล็งหุ้น
ครับ
Property Perfect นะครับส่วนหุ้นเกี่ยวกับพวกสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะไปมองในส่วนของสวัสด์นะครับก็จะเป็นตัวเด่นเหมือนกันนะครับถ้าการอุปโภคบริโภคในประเทศกลับมาดีขึ้นพวกนี้ก็จะได้ประโยชน์นะครับ
ครับ ครับ
ส่วนสื่อสารก็มอง Advanced InTouch นะครับ
สื่อสารมอง Advanced InTouch นะครับ
ครับ ครับ
ก็คือจะดูเป็นกลุ่มเหมือนที่ได้รับอานิสงส์จากเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจกับทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นกลุ่มถ้าไปมองใครที่เคยถือก่อนหน้านี้ที่หลายโบรกหรือมีหลายคนคอยแนะนำเรื่องของ global pay ยังคงสามารถเล่นได้อยู่ไหมครับ
ผมมองว่าเล่นได้แต่น้ำหนักอย่าน้อยเพราะว่ามันให้ผลตอบแทนไม่มากนะถ้าเทียบกับกลุ่ม domestic ที่กำลังถูกเก็งกำไรขึ้นมานะครับ
ฉะนั้นคือถ้ามาเล่นตามรอบตามสัญญาณตามแรงซื้อในช่วงนี้ที่เป็นเทรนด์จะน่าสนใจกว่าโดยเฉพาะ Domestic Play ในบ้านเรานะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใช่
สัปดาห์หน้ามองกรอบยังไงดีครับสำหรับการลงทุนครับ
เบื้องต้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะขึ้นผ่าน 1,421 จุดนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรมากนะครับก็น่าจะขึ้นผ่านไปได้ถ้าเกิด
ครับ
ผ่านเสร็จแล้วเนี่ยก็มองเป้าต่อไปที่ 1,440 จุดนะครับ
1,440 จุดนะครับ
ครับ
ทยอยซื้อได้ในช่วงนี้เหมาะทั้งการเก็งกำไรหรือแม้แต่การลงทุนได้ไหม
ครับใช่ครับ ก็ผมว่ายังคิดว่ายังสามารถซื้อต่อเนื่องได้ครับไม่มีปัญหา
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณประกิตครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเอาละครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับจากคุณประกิตสิริวัฒนเกตุนะครับบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับมองไว้สำหรับสัปดาห์หน้าโอกาสที่จะพยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 1,421 จุดยังคงมีต่อนะครับแล้วก็จะสามารถทะลุ 1,426 จุดไปได้ซึ่งคุณประกิตบอกไปแล้วนะฮะ 1,426 อาจจะเป็นแนวต้านสำหรับเป็นทางพิธีการนะครับฉะนั้นถ้าเลยต่อไปต้านใหญ่ๆที่จะเจออีกคือ 1,450 จุดที่เราจะสามารถไปเจอก่อนได้มุมมองแนวโน้มยังคงเป็นบวกต่อหลังจากนี้นะครับส่วนกลุ่มที่ยังคงน่าสนใจที่คิดว่าหลังจากที่ต่างชาติมีการเทขายไปแล้วก่อนหน้านี้ทั้งกลุ่มก่อสร้างอสังหากับกลุ่มแบงก์3กลุ่มนี้ที่ต่างชาติเทขายไปสามารถทยอยซื้อเก็บได้ในช่วงนี้นะครับและถ้ามามองเป็นรายตัวหลังจากที่กลุ่มก่อสร้างได้รับอานิสงส์อย่าง CK กับ STEC อันนี้ก็ถือว่ามีการปรับเพิ่มขึ้นมาเลยมูลค่าพื้นฐานมาแล้วอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนหรือแม้แต่การเก็งกำไรในช่วงนี้นะครับฉะนั้นกลุ่มที่ไม่ค่อยเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวข้องกับน้อมอ้อมที่คุณประกิตบอกไปซินเทคยังคงน่าสนใจสามารถเลือกซื้อสะสมและเก็งกำไรได้นะครับภาคอสังหามองไว้เป็น Property Perfect หรือ PF นะครับสินเชื่อมองไว้สำหรับอีกหนึ่งตัวคือสวัสด์และก็รวมไปถึงภาพรวมต่างๆที่จะต้องรอดูหลังจากนี้ให้คุณผู้ชมสังเกตทั้งปัจจัยพื้นฐานและก็รวมไปถึงปัจจัยทางเทคนิคในเรื่องของการตัดสินใจก่อนที่จะมีการลงทุนด้วยครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสครับเดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ามากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันต่อจากบริษัทหลักทรัพย์ไอราครับ